โอเคก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้องๆชาว Garena Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับผมตาต้อศูนย์สี่ Channel นะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปสอนครับ เกี่ยวกับการกระโดดยิงหัวนะครับผม คือโอเคสำหรับน้องๆคนไหนที่ทำเป็นแล้วนะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังทำไม่เป็นนะครับ เราก็เข้าไปในเกมกันเลยครับผม โอเค อันดับแรกพี่ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับปืนก่อนนะครับ ปืนที่เราจะทำการกระโดดยิงหัวก็จะมีปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผม ยิ่งมี skin ลั่นสองนี่ยิ่งดีเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นปืน วี เอส เอส นะครับผม แล้วก็เป็นปืน ยู เอ็ม พี นะครับผม ที่ทำให้เรากระโดดยิงหัวง่ายนะครับผม อันดับแรกนะครับผม น้องๆก็มาฝึกยิงลมก่อนก็ได้นะครับผม ก็ทำให้คุ้นชินกับ step นี้ก่อนนะครับผม อันดับแรกพี่ก็จะให้แนะนำเป็น scope กด scope ก่อนนะครับผม แล้วก็กระโดดยิงนะครับผม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนน้องๆคุ้นชินกับปุ่มเลยนะครับผม ตอนที่พี่ฝึกทำใหม่ๆนะครับ พี่ก็ทำแบบนี้เลยนะครับผม ก็ยิงลมยิงต้นไม้ยิงอะไรไปนะครับผม ที่ต่อมาก็คือการวางเป้านะครับผม เราต้องวางเป้าอยู่ ด้านเท้าศัตรูนะครับผม ไม่ต้องทำให้เป้าเราขึ้นแดงก็ได้นะครับผม ให้เป็นเป้าขาวๆนะ พี่ลองกระโดดให้ดูนะครับผม นี่ครับ ส่วนอันนี้ไม่ติดนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ศัตรู เท้าอาจจะยังไม่นิ่งนะครับผม อีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เรากระโดดยิงหัวติดนะครับผม ก็ศัตรูต้องยืนขาตายนะครับผม พูดง่ายๆก็คือกำลังยืนยิงเราอยู่หรือกำลังยืนยิงคนอื่นอยู่นะครับ เราก็ทำ step นี้ไปเลยนะครับผม วางเป้าใต้พื้นนะครับผม แล้วก็ scope กระโดดยิงนะครับผม จังหวะที่เรากระโดด จนถึงจุดสูงสุดนะครับผม ก็ให้น้องๆ กดยิงเลยนะครับผม scope ยิงเลยนะครับผม ทำให้ไวๆนะครับผม ก็จะทำให้เรากระโดดยิงหัวติดนะครับผม อันนี้ไม่ติดเราก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ถ้าทำไม่ติดน้องๆก็อัดตัวหรือ ดึงหัวไปเลยนะครับผม ก็ไม่ต้องยึดติดกับการ scope ยิงอะไรมากมายนักนะครับผม ถ้ายิงตายได้ก็ยิงเลยนะครับผม scope กระโดดยิงครับ ศัตรูขาตายแล้วก็จะทำให้เรายิงติดหัวเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า โกงมากเลยนะครับ step นี้ก็ damage ไม่มีสีเหลืองเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็มีศัตรูวิ่งมานะครับผม ถ้าเขาวิ่งวิ่งอยู่นี้เราทำการกระโดด scope ยิง มันจะทำให้เราติดหัวยากนะครับผม เราต้องรอจังหวะแบบนี้ครับ จังหวะที่เขายิงมานะครับ จังหวะที่เขาขาตายนะครับผม ก็วางเป้าใต้พื้นนะครับผม แล้วก็กด scope ยิง เห็นพี่กดไหมครับ เป้ามันก็จะขึ้นบนหัวเลยนะครับ เห็นไหม ก็จะทำให้ติดหัวรัวๆเลยนะครับผม จังหวะที่เป้าอยู่ตรงหัวน้องก็กดยิงเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูนะครับผม นี่ไงครับผม ก็โกงมากเลยนะครับสเต็ปนี้ เจอคนก็เหมือนเดิมนะครับ วางวางเป้าใต้เท้านะครับผม แล้วก็กระโดด scope ยิงนะครับ รอศัตรู อ่าขาเท้าตายนะครับผม จังหวะวิ่งแบบนี้ยังไม่ต้องกดยิงนะครับ รอเขาหันหน้ามายิงเราครับ ก็ทำสวนมาเลยครับเนี่ย โคตรโกงเลยนะครับผม ถ้าน้องๆทำจนคุ้นชินกับปุ่มนะครับ พี่บอกเลยว่าสเต็ปนี้ ทำช็อตออกมาได้สวยมากเลยนะครับผม
Killing spree!
โอเค วางเป้าใต้เท้าครับ รอศัตรูขาตาย scope กระโดดยิงนะครับผม สวยเลยนะครับ ระยะใกล้ๆแบบนี้จะทำก็ได้นะครับผม ถ้าน้องๆคุ้นชินกับปุ่มนะครับผม อันนี้เป็นปืน ยู เอ็ม พี นะครับผม แต่พี่คิดว่า ยู เอ็ม พี ต้องใส่ scope สองนะครับผม จะทำให้กระโดดยิงง่ายมากนะครับผม scope สี่กับ ยิงตอนไม่มี scope จะค่อนข้างยิงยากหน่อยนะครับผม
Killing spree!
โอเค ก็อย่างที่พี่บอกนะครับผม เราก็อย่าไปยึดกับการกระโดดยิงหัวมากเกินไปครับ อย่างจังหวะนี้พี่กระโดดยิงไม่ติดนะครับผม ตอนที่พี่กระโดดขึ้นพี่ก็กดลากขึ้นเลยนะครับ มันก็จะติดหัวนะครับผม โอเค ถ้าน้องๆกระโดดไม่ติดนะครับผม ก็แสดงว่าเราอาจจะทำเงื่อนไขบางอย่างไม่ถูกต้องนะครับผม ก็ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะครับผม ศัตรูนะครับกำลังวิ่งอยู่นะครับผม หรือเท้าเขายัง เท้าเขายังไม่ยืนนิ่งนะครับผมเราก็ไปกระโดดยิงอะไรแบบนี้นะครับมันก็
Killing spree! Killing spree!
จะยิงไม่ติดนะครับผม พี่ก็จะสรุปสั้นๆนะครับผม ก็วางเป้าใต้เท้าศัตรูนะครับผม รอศัตรูยิงเรามาก่อนนะครับผม หรือรอศัตรูขาตายก่อนนะครับผม แล้วเราก็ทำการสโคปกระโดดยิงไปเลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้พี่ก็ มาทำคลิปสอนเท่านี้นะครับผม เราก็ไปรับชมไฮไลท์การกระโดดยิงหัวของพี่เลยนะครับผม
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun, with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Killing spree! Killing spree! Killing spree!